สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Fight Thailand แมนแบนดิบดิบซีซั่น4 week ที่ 2 ครับวันนี้เรามาต่อยกันที่ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งพระนครนะครับผมมาพบกับ นักชกด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ
ทีครับ
พี
ครับ
มาจากไหนครับ
นนท์ครับ
เคยชกมาก่อนไหม
เคยชกมาครั้งที่แล้ว เคยชกมาครั้งหนึ่ง
รายการเรานี่เนาะซ้อมอยู่เป็นประจำ
ครับผม ครับผม
โอเคทางซ้ายมือแล้วครับ
ชื่อบอลครับ
บอลมาจากไหนครับ
มาจากลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าวเนาะ
ครับ
มาไงฝนตก
<laughs> มาขับมอเตอร์ไซค์มาครับ
โอเคมากี่รอบแล้ว
มาสองรอบแล้วครับ
โอเคนะฮะมาชกกันในวันนี้เพิ่งเคยเจอกันใช่ไหม
ครับ ครับ
โอเคเป็นชกกันแล้วก็ดูแลกันนะครับ โอเค ในกติกามวยไทยใส่ฟันยางเลยครับ ฟังกรรมการนะฮะสั่งหยุดต้องหยุดนะครับผม ห้ามโจมตีท้ายทอย ห้ามโจมตีกระจับนะครับผมโอเคพร้อม เวลา พร้อม พร้อม พร้อมไป ไป หนึ่ง สอง
นิ้วเข้าจอ
สาม สี่เป็นไรวะ
เช็ดแค่นิ้วเข้าตาพี่เปิดลืมตาไม่ขึ้นเลย
ไม่ เลือดเลือดเลือดไม่เป็นไรอ่ะไปดู ยกครับ